ใจใจดีดี
อ๋อครับดีแล้วดีแล้วโอเคดีแล้ว
ใจดีดี
ครับวันนี้ลูกวานไปไหนมาครับ
วันวันนี้
ไปไหนมา
น้องนั่งมวยมา
น้องนางนวลเหรอใช่เหรอลูก
มันได้
วันนี้ลูกวานไปไหนมาไหนบอกแม่หน่อย ไปเที่ยวไหนมาครับ วันนี้ปาวานไปเที่ยวไหนมาครับ หึ ปาวานมาคุยกับแม่ดีๆก่อนถามแม่เกดถามเนี่ย
ต้นต้นทำไมมันตายได้เนี่ย
อืม
ต้นต้นทำไมมันตายได้
เออลูกวานไม่รดน้ำไง แล้วลูกวานไปไหนมาครับวันเนี้ย ไปไหนมาครับ
ตรงตรงทำไมมันตายได้
ก็ลูกวานไม่รดน้ำไงครับ ลูกวานไปไหนมาครับลูก
มันตอนนั่งถึง
หึ
บ้านกู
ไม่เมื่อตอนเช้าอ่ะลูกวานไปไหนมา
ตอนเช้าวันไป
ไปบ้านใครมาลูก ไปบ้านใครมาครับ หึ
ไปบ้านต้นใต้มา
เออไปบ้านคนไข้อะไรอะลูก
มาไป มันไปตีต้นใต้มันไปตียาต้นใต้ต้นใต้ไม่สบาย
อ๋อคนไข้เขาเป็นอะไรอะครับ หึ คนไข้เขาเป็นอะไรครับลูก
มันสนาหน่อย ไป
ไม่ต้องวิ่งสิลูก
ตอนนั้นเป็นเรื่องตาสนา ถึงนะตับ
ลูกวานไปไหนมาไหนมาคุยกับแม่เกดก่อน
ดูวันแบบนี้ปิงมา
อืมอืมอืม
ยุงมันมียุงในโรงรถมันมียุงลูก
อืมเดี๋ยวเมื่อวานเล่นไม่ได้แล้วไอ้ลงรถอะ อ่าไม่กินแล้วพอแล้ว ไป
อ่าไปหาทวดไงลูกทวดคิดถึงแย่แล้วไม่ต้องวิ่งครับ
ไปหนวดด้วย ไปหนวดด้วย ไปหนวดด้วย
น้ำประปาไม่มา น้ำประปาไม่ไหล
อ้าวประปาไม่ไหลเหมือนบ้านยายเลย บ้านยายก็น้ำประปาไม่ไหลใช่ไหมลูก
ไหนดิ
<laughs>
มันไม่ไหลแล้วมันหยุดแล้ว
ไม่ไหลลูกน้ำมันไม่ไหลแล้ว มันเปื้อนมันเปื้อน น้ำประปาไม่ไหล
จะมาเปิดให้หน่อย เปิด
เปิดแล้วมันไม่มา
อืมไปเปิด ให้ เปิด
ลื่นนะลื่นนะ
เปิดตึง
ลูกนุ่นย่าวิวันมาแล้ว ป้าป้าไม่ไหลบอกย่าวิวันดิ
น้ำปะปะ น้ำปะปะ
ย่าอีวานน้ำประปาไม่ไหลบอกย่าดิ
อยู่ในบ้านนู่น
รู้ได้ยังไงอยู่ในบ้านนะย่าไม่เห็นนะลูก
วัน
ย่าให้ไปหาย่าให้ไปหาจักรยาน ไม่ต้องวิ่งสิลูก
วันนี้มาตาม
ไม่เล่นแล้วลูกตรงนี้ยุงมันมีแล้ว ตรงนี้ยุงมันมาแล้ว ลูกวานอาบน้ำแล้วไม่เล่นแล้วลูก ตรงนี้ลูกวานอาบน้ำแล้วไม่เล่นแล้วครับ อาบน้ำแล้วไม่เล่นแล้วครับ
ต้องเล่นอีก
ไม่เล่นแล้ว
เล่น
นู่นย่าชวนไปดูอะไรนู่นย่าหวีวันชวนไปดูอะไรนู่น ไปเอาไปหนึ่งอัน เอาไปให้หนอนหนึ่งอัน ไปเอาไปให้หนอนหนึ่งอัน ขอย่าไปหนอนตัวน้อย เอาอันน้อยๆก็พอไป
เอาเอาอัน
เอาไปให้หนอน
เอาอันอันไหนนอนมันไม่เจาะ
ใช
นอน่ มันดิ้น
อันใหญ่เกินไป อันใหญ่
นอนมันดิ้นตุ๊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 
อ่าอ่าใช่ใช่
มัน มัน
เอาอันน้อยก็พอใช่ไหมหนอนมันตัวน้อยไหมหนอนตัวเท่าไหร่ลูก
นอนตัวตัวน้อย
อ๋อ น้อยมากเลยเหรอ
น้อยมากเลย
อืม ไปทางไหนล่ะ นู่นย่าหวีวันพาไปดูหนอนนู่น ไปตรงไหน
ตั้ง ตั้ง
นั่น ว้าว
ผีเสื้อก็ออกอีกแล้ว
อืม
มาอึบขึ้นตรงนี้ไหวไหม
ไม่ไหว
อึบเนี่ยมาอึบอึบขึ้นมา
ใครจะไม่ยอมมาหื
แล้วไม่อยู่กับยายเลยงั้นน่ะ
นอนดื้อดื้อ
ใครจะไม่ยอมมาเกาะเป็นลูกหนูเลย
นอนดื้อดื้อ นอนดื้อดื้อ
เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวไม้มันจะติ้งปุ้ง นู่นไปเอาไม้ไปให้หนอนไง ลูกวานบอกว่าจะเอาไม้ไปให้หนอนไงใช่ไหม ใช่ไหมครับลูก ไหนโอ้ยใส่เสื้อสีน้ำ ใส่เสื้อสีบลู กางเกงสีบลู รองเท้าก็มีสีบลูเหมือนกัน โอ้โห เต็มชุดเลยเหรอ อืมหมวกสีอะไร
จะไม่นอนเหรอปะเอาถอนเท้าสิ ย่าจับให้
ครับ บ๊ายบาย
มันเตดินต่อไปนะ
แม่เกดไปอาบน้ำแป๊บเดียว
เตดิน